สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธี ล้างถังซักแบบง่ายๆนะครับ ด้วยตนเองนะครับสำหรับผู้ที่ไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่า ยังมี ไม่รู้จริงๆครับผมเลยแนะนำนะครับเริ่มต้นเลยครับผม เสียบปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กไฟเครื่องซักผ้าแล้วนะครับ วิธีล้างถังซักเครื่องซักผ้า เสียบปลั๊กไฟแล้วทีนี้เราก็ ใส่ น้ำยาซักผ้าขาวลงไปเลยครับผม เทลงไปเลยครับ
ตัวนี้บ่
ครับผม
เทลงถังเลยเนาะ
เทลงถังเลยครับ เทลงไปเลยครับผม ที่ล้างถังซักนะครับ 2-3 เดือนต่อ1ครั้งก็ได้นะครับ เทลงไปขวดที่2นะครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นให้เราปิดฝาถังนะครับ กด ปุ่มเปิด จากนั้นให้เรา มาที่คำว่าล้างถังซักนะครับ มาที่คำว่าล้างถังซักครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่คำว่าอัตโนมัตินะครับ ให้กดล้างถังซักนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ให้เราเลือกโปรแกรมเลือก ให้ไฟมาอยู่ที่คำว่าล้างถังซักนะครับ ครับผม จากนั้น ก็ให้เรากด สตาร์ทเริ่มเลยครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมง โดยประมาณครับ2ชั่วโมง5นาที โดยประมาณนะครับ เครื่องซักผ้า ถังเดียวอัตโนมัตินะครับ ก็ คล้ายๆกันประมาณนี้เลยครับ วิธีล้างถังซักครับ ง่ายๆนะครับผม ลองทำเองได้เลยนะครับ ด้วยน้ำยาซักผ้าขาวนี่แหละครับผม ไม่บอกยี่ห้อก็น่าจะรู้นะครับ 2-3 เดือนล้าง1ครั้งครับผม หรือถ้าผ้าเราไม่สกปรกก็ 3 เดือนถึง6 เดือนก็ได้ครับถ้าผ้าเราสกปรกก็ ล้างเดือนละครั้งก็ได้ครับผมแล้วแต่ครับผม ล้างถังซัก จากนั้นเครื่องก็จะทำงานเองเสร็จเรียบร้อย ไฟตรงนี้ก็จะดับเองเครื่องก็จะดับเองนะครับ ประมาณ2ชั่วโมงครับผม วิธีล้างถังซักด้วยตนเองง่ายๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เท่บ่
วิธีล้างถังซักเครื่องซักผ้านะครับผม ล้างถังซักผ้าเครื่องซักผ้าถังเดี่ยวถังอัตโนมัติล้างด้วยตนเองนะครับลำดับที่1แล้วก็ เทน้ำยาลงไปเลยครับ อันนี้ผมสาธิตนะครับ ผมสาธิตเทน้ำยา แล้วก็ปิดฝาครับผม จากนั้นก็เสียบปลั๊กไฟครับ ผมจะให้ลูกค้าทดลองทำเองเลยนะครับ กดปุ่ม เริ่มครับผม
ตัวนี้บ่
ครับ
เอาจะกด
กดปุ่มเริ่ม
กดปุ่ม
เริ่มตัวแดงๆ
ตัวนี้มันวางอะไร
ใช่ครับผม จากนั้น ให้กดปุ่ม
สตาร์ท
ล้างถังซัก
ล้างถังซักตัวนี้ ตัวสุดท้าย
ถ้าเครื่องซักผ้าของเราเป็นยี่ห้ออื่น เป็นปุ่มกดแบบอื่น ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เลือก กดคำว่าโปรแกรมหรือว่ากดปุ่มอะไรก็ได้ครับ ให้ตำแหน่งไฟ มาอยู่ที่ล้างถังซักครับผม คือจะอยู่ในสถานะล้างถังซักครับ ปกติส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่อัตโนมัติครับผม เพื่อที่จะซักผ้าอัตโนมัตินะครับผม เพียงให้เราเลือก จากไฟตำแหน่งล้าง ขอโทษครับ จากไฟอัตโนมัติมาที่ล้างถังซักนะครับ เครื่องยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ให้เลือกมาที่ไฟมาที่ล้างถังซัก จากนั้นเราก็กดเริ่มได้เลยครับ
สตาร์ท กดสตาร์ท
ครับผม เอาเข้าใจง่ายๆก็คือ ใส่น้ำยา ซักผ้าขาวลงไปเลย ขวด 2 ขวด แล้วก็กดเปิด ล้างถังซัก เริ่ม จากนั้นเครื่องจะทำงานเองเลยครับผม ประมาณ 2 ชั่วโมงครับผม ก็จะดับไปเองครับผม
สามปุ่ม
สามปุ่ม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ